สวัสดีค่ะ เดินมาดูของชอบอีกครั้งหนึ่ง แคโรไลนารีเพอร์ เออ ดูให้ดีๆ เขาเริ่มมีดอกแล้วนะ เพราะที่มาดูเมื่อปีที่แล้ว ต้นสูงแค่ศอกค่ะ สูงแค่ศอกแต่ว่าแตกกิ่งก้านออกไปเป็นพุ่มใหญ่ นั่นไง เอ๊ะ หรือว่าตาไม่ดี ตรงข้อใบอะ ตรงก้านใบอะค่ะ เหมือนกับเป็นช่อดอกนะ ต้นละสิบเหรียญ แต่ตอนนี้ปิดรับออเดอร์แล้วค่ะ ไม่มีแล้ว ฮะ เดินมาดูอีกนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นพริกที่สวยจริงๆ ถึงความเผ็ดจะลดลง ที่เมื่อก่อนเผ็ดอันดับหนึ่งของโลกนะ แต่ตอนนี้ความเผ็ดลดลงก็ไม่เป็นไร ยังเป็นพริกที่สวย เสียดายที่ปีนี้เขาบอกว่าที่เป็นสีเหลืองไม่มีมันหมดก่อนค่ะ ดีใจที่เขาบอกว่า <laughs> ตอนที่พริกออกลูกแล้ว อยากจะมาเก็บเมื่อไหร่ก็ให้เก็บ แต่ต้องระวังอย่า อย่าให้มัน มันไหม้มือนะ <laughs> เขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ กี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม หกต้น แต่จำไม่ได้ปีที่แล้วกี่ต้น เพราะในกระบะนี้ปลูกมากกว่านี้ไม่ได้ มันจะถี่เกิน อ๋อ เป็นใบแบบนี้ เป็นใบแบบนี้นี่เอง และแดดตรงนี้ดีดีค่ะ นะ เหมือนใบมะลิ นี่ งาม เนี่ยงามนะเนี่ยค่ะ ส่งซื้อทางออนไลน์ งาม คิดว่าได้ คิดว่าต้องออกลูก อุ้ย ลืมถ่ายรูปต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่ นี่ คราวนี้ รถเขาจอดอยู่ เขาคงนอน ถ้าหากอันเนี้ยค่ะ บานานะ บานา อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ลองคิดดูนะ เป็นสิบสิบต้นเลย สองข้างเลย เนี่ยค่ะ มันจะเป็นลูกสีเหลืองนะ อันนี้ก็เผ็ด ถ้าตอนที่ออกลูกอาจจะสวยขนาดไหน ฮาบา ฮาบา อุ้ยจำไม่ได้แล้วค่ะ จำชื่อพริกชนิดนี้ เรียกไม่ถูกสักที เขาเป็นคนที่ ที่ชอบปลูกพริกมากๆเลย ก็ต้องรอดูเดือนเนื้อหาช่วงอากาศหนาวนั่นแหละ จำได้ที่ปีที่แล้วค่ะ ช่วงอากาศหนาว งามมาก มีดอกไม้ด้วยนะ ส่วน เออ พริกสีม่วงนี่ก็เริ่มโตแล้วนะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่แปลกใจทำไมเขาสั่งพริกสีม่วงแล้วดูนี่ต้นนะ เสียดายถ้ารัฐนี้อากาศไม่หนาวนะคะ พริกจะออกให้เก็บอยู่เป็นปีๆเลย นี่เขาสั่งมาจากโคโลราโดนะคะ ดูสิยาว อู้ยาวเฟื้อยเลย นี่ก็ต้องรอดูค่ะ มีปลูกดอกไม้ด้วย นั่นน่ะ อันนี้ที่เขาปลูกห้อยหัวลงมา ปีที่แล้วก็ปลูกห้อยหัว แต่ปีนี้มีดอกไม้อยู่ข้างบน เป็นดอกไม้อยู่ข้างบน เป็นรูป เป็นมะเขือเทศสีม่วง เขาบอกเขาปลูก เขาปลูกไว้ ไว้ให้ดูสวยงามเท่านั้นน่ะ เขาไม่เก็บนะคะ มีแต่กระรอกมาเก็บ เขาบอกอย่างเงี้ย อุ้ย เนี่ยยาวเฟื้อยเลย ขนาดต้นเล็กๆนะ นั่นแหละค่ะ ต้นเล็กๆนะยาวเฟื้อย ส่วนอันนี้เป็น Chinese Five Colors ต้นหนึ่งจะมีห้าสี เนี่ยแบบเนี้ยเอาไปขุดดีนะ ปลายมันแหลมดีค่ะ เออ ปีที่แล้วดกมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่เก็บ เขาเสียดายเนี่ยปีนี้แหละจะมาเก็บค่ะ <laughs> ส่วนมะเขือเทศที่อยู่ข้างหลังบ้านเขาอะ นั่นก็งาม อันนี้ยังไม่ ตรงนี้ไม่ ไม่โดนแดดนะคะ ที่โดนแดดก็คือตรงนั้นน่ะ ตรงแคโรไลนารีเพอร์ หูโดนแดดอยู่หลายชั่วโมงนะคะ ส่วนฮาบา ฮาบาอะไรนั่นนะคะ ที่อยู่ใน ในรั้วนั่นน่ะ แต่ข้างหลังไม่มีรั้วนะคะ กั้นรั้วเฉพาะตรงข้างหน้า อันนั้นก็โดนแดดหลายชั่วโมงเหมือนกัน ดีใจ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ